พลเอกพลินสุวรรณทัศน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม เป็นประธานในพิธีปล่อยขบวนรถในการอำนวยความสะดวกและความปลอดภัยในช่วงเทศกาลสงกรานต์ และโครงการเดินทางอุ่นใจปลอดภัยไปกับกรมทางหลวง พร้อมกันนี้ได้มอบนโยบายให้แก่กรมทางหลวงอีกด้วย
เนื่องในเทศกาลสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ปีนี้ทาง กรมทางหลวงก็มีความพร้อม เช่นเดิมนะครับ แล้วก็มีความชำนาญในตัวเจ้าหน้าที่ที่จะอำนวยความสะดวก คิดว่าก็สร้างความอุ่นใจให้กับพี่น้องประชาชนที่เดินทางใช้รถใช้ถนน แล้วก็หากมีสิ่งใดที่ติดขัด ก็สามารถที่จะโทรศัพท์สอบถาม ไม่ว่าจะเป็นสอบถามทางเส้นทางเลี่ยงเมืองทางที่ติดขัด โดยการโทรในโทรศัพท์หมายเลข หนึ่งห้าแปดหก ครับ
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม ขอให้กรมทางหลวง ตระหนักถึงความสำคัญของชีวิตและทรัพย์สิน ตลอดจนความเดือดร้อนของประชาชนส่วนรวม พร้อมอำนวยความสะดวกให้เกิดความอบอุ่นใจ และการเดินทางด้วยความปลอดภัยในทุกๆเทศกาล